ขอบคุณสำหรับเซอร์ไพรส์เมื่อกี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและกรุง ต้องบอกก่อนนะคะว่า สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนหรือว่าไม่มีสคริปต์นะคะ อยากจะพูดจากความในใจจริงๆ แล้วก็จริงๆ ตอนแรกคิดว่าวันนี้ เอ่อ ถ้าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์เกิด เอ่อ ที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็กะว่าจะไม่ร้องไห้นะคะ เพราะว่าเมคอัพมานานมาก แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสาม เวลามันเร็วมากเลยนะคะ มันผ่านไปเร็วมากจริงๆ เรารู้สึกว่าเรายังคงอินอยู่ทุกเวลา กับคำว่าอิงฟ้ามหานคร อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆฟ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ ใน part ของการเป็นนางงามด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณ การประกวดนางงามที่ทำให้ฟ้ารู้ว่า กระเทยเอาใจยากมากค่ะ แม่แม่ใจเย็นๆก่อน ก้าวแรกที่เข้ามาเป็นอิงฟ้ามหานครนะคะ มันยากมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นนางงามมาก่อน กับเสี้ยววินาทีหรือว่าโค้งสุดท้ายในช่วงวัยอายุ ยี่สิบเจ็ด มีทางเดียวคือต้องสู้อย่างเดียวค่ะ ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอบคุณพี่แอมค่ะ ที่ใช้หัวใจเลือกหนูในวันนั้น ถ้าไม่มีพี่แอมก็คงจะไม่มีอิงฟ้ามหาชนเกิดขึ้น เพราะนั่นคือจุดกำเนิดของอิงฟ้ามหานคร ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และจะบอกพี่แอมว่าพี่แอมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็น my idol ของหนูหนึ่งอย่างคือ เราสามารถทำให้คนอื่นคนอื่นรู้ได้ว่า ถึงแม้ตัวเราจะเล็กแต่ใจเราไม่ได้เล็กค่ะ แล้วเราสามารถที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณพี่แอมมากๆค่ะ พี่แอมคะ วันนี้หนูเอามงกุฎ Miss Grand Thailand มาฝากให้แล้วนะคะ แล้วก็ ยังจำเหตุการณ์ในวันที่ประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครได้ค่ะ ขอบคุณ เอ่อ คนที่ตั้งคำถาม เมตาเวิร์ดวันนั้นที่ทำให้ฟ้าดูฉลาดขึ้นมา เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ตอนตอบคำถาม เพราะว่ากรุงเทพเราต้องการคนที่มีไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียว แต่ต้องมีความฉลาดรอบด้านด้วยนะคะ พอได้เข้ามาในกองนะคะ ต้องบอกว่าอย่างที่ได้ชม วี ที อาร์ เลยว่าผ่านดราม่ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็เคยยอมรับว่าเคยถอดใจเหมือนกันค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไปต่อนะคะ ก็คือแฟนคลับ การเป็นแฟนคลับของอิงฟ้าก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน ก็เป็นสิ่งนี้นะคะ ก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆจริงๆจนทำให้มีกำลังใจที่จะผลิตผลงานดีๆออกมา แล้วก็ขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะ หรือว่าป๊าป๊า
เอามาทั้งกล่องเลย
หลายรอบอีกพี่ยืนเลยก็ได้เอ่อขอบคุณบอสนะคะ ที่ใช้หัวใจเลือกหนูเช่นเดียวกันในวันนั้น ที่ทำให้เกิดอิงฟ้ามหาชนในวันนี้ อยากจะบอกกับน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อในค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งมันก็มีที่เดียวจริงๆในแต่ละจังหวัด ขอให้น้องๆสู้เดินตามความฝันแล้วก็ไปต่อนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่จะมาเป็นแม่ทัพกรุงเทพมหานคร หลังจากพี่ฟ้านี้นะคะ อยากจะบอกว่าการเป็นแม่ทัพมันมันไม่ได้ยากค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องคิดคือความเป็นตัวตนของเรา ดึงมันออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ และพี่ฟ้าเชื่อว่านางงามในยุค สองพันยี่สิบสาม หลังจากนี้ มันต้องมีอะไรมากกว่าความสวย แล้วจะทำยังไงให้คนจำเราได้ แน่นอนว่าการเป็นกรุงเทพมหานคร หนึ่งคือจะต้องเป็นคนแรก และจะทำยังไงให้คนไม่ลืมเรา หลังจากที่เพื่อนอีก เจ็ดสิบหก จังหวัด เดินหลัง เดินตามหลังเรามา ขอให้น้องๆจำ inner นี้ไว้นะคะว่า หลีกให้แม่เดินก่อนนะลูก พูดไปงั้นแหละค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามีมงแล้วจะพูดอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคำดูถูกหรือว่าการบูลลี่ต่างๆ ถ้าหากว่าไม่มีคนติหรือว่าคำต่างๆที่เป็นคำสบประมาท มันจะทำให้ฟ้าคิดว่าตัวเองดีพอแล้ว แล้วก็ไม่เกิดการพัฒนา ทุกวันนี้ฟ้าเชื่อว่าฟ้าพัฒนาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ และสามารถเอาชนะใจใครหลายๆคนได้ โดยเฉพาะกลุ่มนางงามนะคะ ซึ่งก็โดนมันหนักอยู่พอสมควรในช่วงแรก ขอบคุณหลายๆคนที่เปิดใจยอมรับแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณมากๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณบอสณวัฒน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ หนูก็จะเอามงกลับบ้านให้ได้ค่ะบอส กับ Miss Grand International รู้หรือยังคะว่ามิตรธุรกิจไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะ ด่าได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ออกหมดแล้วค่ะทุกกลุ่ม เราเล่นนะคะ ก็รักแม่ๆทุกคนค่ะ เข้าใจว่าการดูนางงามแน่นอนว่ามันมีหลากหลายสเปค หลากหลาย type ของแต่ละคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคำดูถูกเหมือนเดิมค่ะ ที่ทำให้ฟ้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็พัฒนา มีแรงที่จะพัฒนาตัวเอง ทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านคำดูถูกต่างๆได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอบคุณดีไซเนอร์ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างเมคอัพหรือว่า hair stylist ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่ฟ้าจนมาอยู่จุดนี้ได้ขอบคุณพี่อันนะคะ พี่อันพุนิยะแล้วก็ขอบคุณพี่เบสนลินด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณอาจารย์เชษฐ์แล้วก็เอ่อขอบคุณพี่ซัน ขอบคุณ ขอบคุณป้าแดดด้วยนะคะพี่สาวขอบคุณเบื้องหลังความสำเร็จทุกๆคนแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณพี่แอมอีกครั้งหนึ่งที่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณบอสณวัฒน์ขอบคุณพี่ๆในกอง Miss Grand Thailand ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่แวน พี่หมี พี่เต๋าทุกๆคนเลยที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวันนี้ แล้วก็ขอบคุณน้องๆ Top สิบ Miss Grand Thailand ทุกคนค่ะขอบคุณที่อยู่กันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอมานะคะ แล้วก็ขอบคุณรุ่นพี่นางงาม Miss Grand Thailand ทุกๆคนเลยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฟ้ามาตลอดนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เป็นครอบครัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หรือบางคนแม้จะเพิ่งเริ่มติดตามกันก็ตาม แต่ว่า <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าหลายสุดท้ายแล้ว <laughs> จะเอามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์
และนี่เลยครับ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กับอิงฟ้ามหาชน